สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ กับ ผมพระเอกโรตีกับเกม เทลรันเนอร์ กับคุณทอง คุณทองครับขอเสียงหน่อยครับ
โซนิคทองครับ
ครับ เป็นอารินแดงนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายเรื่องนี้กับคุณทองนะครับ ถ่ายตาหนึ่งให้โชว์ความไก่ให้ดูนะฮะ <laughs> นะครับ โอ้คุมมากครับ ขอบคุณครับผมคุณเทพมากเลยครับ ผมคุมเก่งมากเลยครับ คุณจะเทพไปไหนฮะ นะครับ
เออ ที่เจ็ด
เชื่อไหม เชื่อไหมครับ คุณทองต้องเกต แล้วผมจะไม่เกต
แน่นอนครับ
อารินแดงทีไม่เกตก็บ้าแล้วครับ ผมเป็นพวกสงบไม่ชอบเกตนะฮะ เดี๋ยวก็จะโดนเขาชน
ผู้ดีครับผู้ดี
ผู้ดีเป็นฝ่ายเทพผู้ดีฮะ ถุยนะครับ
<laughs>
แต่เรื่องจริงไม่ใช่หรอก <laughs> นะครับ ผมก็อาจจะแดกถุงเท้าแล้วนะครับ แต่ก็ต้องขออภัยคลิปก่อนที่เสียงมันดังเกินไป ผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้เสียงดังอีกหรือไม่ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยไปโทษทีครับ เพราะตอนนี้มันปรับเสียงไม่ได้ครับ เพราะมัน จุดจุดจุด นะครับ คงจะรู้ว่าดี ผมว่าตอนนี้เล่นอยู่ โอ้ย อุ้ยเฉียดเลยครับ แม่งเกลียดซะขนาดนี้เลย เพราะคือสายรักสงบเราไม่ชอบสู้ใครนะครับ เราไม่ชอบเกลียดชนใครนะฮะ
กำลังเบียดแยกแย่งชิงกันอยู่ครับสี่คน
โอ้โห นะครับ ถามว่าผมแดดหินเป็นไหม แดดเป็นครับ แต่ขี้เกียจมากเลยครับ
เชื่อครับ
เชื่อไหมคุณทองผมแดดหินเป็นเอ้ยแม่งเกลียดอะไรตรงนี้เนี่ย
เชื่อมันเกลียดอะไรตรงนี้วะ
เกลียดตรงนี้วะแม่ง
เออ ไอโอจบแล้วจบครับ
มาเป็นแถบเลยอะ โอ้ย เหมือนกู
เจอพวกเกียร์ครับ
เกือบจบครับ ผมเห็นไหมครับ พวกสายเกียรติมันจะมีโอกาสตายเยอะกว่า แล้วแม่งก็เกลียดเฉียดหัวกูเลยนะครับ
คุณพี่ครับโอ้โหคุณผู้ดีจังเลย
ครับ ครับ
อยู่ท่ามกลางคนเดียว
นะครับ
ว้าเหว
นะฮะ พระเอกโรตีนะครับ <laughs>
คุณไม่คิดจะไปแย่งชิงที่หนึ่งกับเขาเหรอครับ
ไม่ครับ เรา เป็นผู้ดีครับ
เอ้ย
นะครับ เราบอกแล้ว เราอยู่กันเงียบๆ ให้มันสู้กันมาเองครับ แล้วพอมันสู้จนเหลือผู้ชนะหนึ่งคนเราก็ค่อยแย่งมันอีกทีนึงครับ นะครับ เราฉลาดครับ
โอเคครับคุณ เอาชีวิตรอดได้เก่งมากครับ
นะครับ เราเป็นพวกใช้แผน เราไม่ใช้อารมณ์นะครับ เราเป็นพวกใช้แผนนะฮะ
เหลือสองคน
อ้าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ ผมคิดว่าผมจะเข้าได้ทันหรือไม่ โอ้ ชิบหายไม่
ว้า <laughs>
<laughs> โอ้โห ตายอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ
เพลินเพลินครับเพลิน
ครับเพลินไปหน่อยฮะ เพลินกับการพากย์อย่างมันนะฮะ เราก็ขอจบคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ